ชึบดอทได้เว้ย นี่ท่าพุดดิ้ง แตกหนึ่งเป็นไงอันเอาเรียบร้อยสูดดมเข้าไปชาโบ <laughs> แตกหนึ่ง มาดมแก๊สพี่สิหนูอ่ะแตกสอง <laughs> นี่แหละ แก๊สพิษครับระเบิดตด สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมารีวิว ซีซ่านะครับ นี่นักวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเอง <laughs> สาย attack 70%นะครับ ถึงมันจะเป็นสายโล่ก็ตาม ป้องกันติดไป 600 ดูครับตัวมันจะเล่นได้ไหม 6 แท็กนะครับ ซับ 161 นะครับ ของผมจะเป็นสีแดง ไปดูกันในเกมแรกเดียวกันครับผม ในแรง S นะครับ มาครับเกมที่หนึ่งให้ไวครับ โอ้โห ตัวโคตรอืดอีกแล้ว ช่วงนี้จับตัวอะไรก็อืดไปหมดครับ <laughs> โอ้โห ไม่รู้เป็นอะไร อยากเล่นสายวิ่งมั่งนะไม่มีตัวสายวิ่งดีๆให้แจ่มๆให้รีวิวเลยนะ เติมเกรดไม่เติมแม่งครับ อยากบูครับไปครับ ตึงตึงตึง ใส่ attack มานะ ผมก็อาจจะไม่อึดมากนะ คิดว่าเติมเกรดสักหน่อยไปครับได้เวลาเก็บซากครับนี่ ชึบ วางพิษเข้าไปนี่ โอ้โหโอ้โหครึ่งหลอด กูโดนอะไรเนี่ย ชึบดอทไปครับ หลบหลบโซโลสวยครับเรียบร้อยเจอกับดักนี่เจอแก๊สเราร่วงไปหนึ่งครับ ใครไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> มองไม่ทันครับแตกไปแล้ว ไงครับ นี่จุดระเบิด โอ้โหพอใช้ท่าแก๊สแล้วเดินช้า เอ้า ไปฟันมันอีก โอ้โหหาย แม่งฟันช้าพอกูฟันปุ๊บแม่งกดท่านั้น โอ้โห เปลี่ยนสีมาฆ่ากูเลย ชีวิต <laughs> มา ชึบดอทได้เว้ย แก๊สพิษเข้าไป สูดดมเข้าไปไอ้หนู วางกับดัก บึ้มนะบึ้มนะบึ้มนะมึงไม่ออกมาบึ้มนะ ฟัน ฟันเข้าไป นี่เป็นไงติดเชื้อ <laughs> ติดเชื้อ ฟันเข้าไป ฟัน โอ้โห แม่งทำไมมันถึกจังวะ โซโลตัวนี้แม่งผมโคตรน่าเบื่อเลยนะ แม่งถึก ฆ่าไม่ตาย โอ้ เก็บเลือดดีกว่า เอ้ยอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหาย ชืบ เต็มแม็กเต็มสูบ โอ้โห ยังฆ่าไปได้แค่ตัวเดียวเองนะ ไม่เป็นไรครับ เน้นทำเกมในธง ชึบ วางกับดัก ฟลิง นี่พุดดิ้ง อุ๊ย โอ้โห นี่เป็นไงไทยท่าแก๊สทัน เอาเรียบร้อยสูดดมเข้าไปชาโบ <laughs> แตกหนึ่ง มาดมแก๊สพี่สิหนูอ่ะแตกสอง <laughs> นี่แหละ แก๊สพิษครับระเบิดตด อื้อ อื้อ ฟันเข้าไป นี่ นี่ โอ้โหโดนเหยียบ แต่กูไม่ตายเว้ย <laughs> ปีนี้เป็นปีของกูเว้ยนี่ไงทุบเข้าไปโอ้โหล้มอีกแล้วเฮือ กลางพิษเข้าไปนี่ติดเชื้อไปซะ โอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้วกระทืบ กูเลือดเหลือ200โอ้แตก โอ้ยเละโอ้เรียบร้อยโดนพิษกูแตกเหมือนกัน เดี๋ยวรีบเกิด7 วิ 5 วิไม่ทันแล้วนะครับโอ้โหจบไปในเกมแรกครับแพ้ครับยับยับ <laughs> กูเอ้ย ทำอะไรของกูวะเนี่ย มีคอคนได้ที่ผมรีวิวไปวันก่อนนะครับเนี่ย เอามาเล่นกันนะครับมันต้องอย่างนี้สิเราจะเปลี่ยนยุคสมัยใหม่โอ้โหยี่คิวไป4โอ้แต่แพ้นะครับไม่มีประโยชน์นะครับคิวเยอะแค่ไหนแต่แพ้ มาครับในเกมที่2ชึบครับก็รัดกุมหน่อยนะตอนนี้ว่าจะเติมเกรดสักหน่อยนะ ยูส ไม่เติมแม่งครับพูดไปงั้นแหละ <laughs> ไปครับ โอ้ว่าไง ไอ้ลูกกวาดขนมอยากเล่นตัวมึงมากเลยแต่กูไม่มีเนี่ย นี่ไงวางกับดักไปก่อนพุดดิ้ง เจ็บเจ็บไงติดเชื้อนี่ไงแห่ไปทีนึง <laughs> ติดเชื้อ ตามโอ้แม่งเดินอย่างกับเต่าอะโอ้โหเต่าแซงมาแล้วอะดูดิเต่าเดินแซง <laughs> ยังแม่งวนได้รอบสองอะ กูยังอยู่นี่อยู่ ไม่เป็นไรเรามีใจรักนะครับ จะฆ่ามึงไม่ต้องห่วงเปโรสเปโร่มึงจะไปไหน ฟันก็โอ้โหชีวิต <laughs> ชีวิตแม่งเสงเข่ง ดูเพื่อนเอาไปกินอีกโอ้ หมดกำลังใจเลย <laughs> ชีวิต โคตรว้าวุ่น ไปนี่กะมึงรัดกูมึงก็ต้องเข้าก่อนนะเพื่อน หมั่นไส้มึงอะ ชึบดอทได้เว้ยนี่ท่าพุดดิ้งแตกหนึ่งเป็นไง <laughs> มีความแรงเว้ยในตัว สูดดมกันเข้าไปซะฮะ นี่บึ้มมาอีกถึงทีโอ้โหมังกรเพลิงจักรพรรดิ ไม่ได้กินพี่หรอกเบาไปไอ้หนู เรียบร้อยตายไหมคิงตายไหมสูดเข้าไปชึบดอทก่อนตีตีนี่ มีใครอีกไหมมาดิโรเจอร์มาไม่กลัวมึงหรอกฟันเข้าไป โอ้โห แม่งสาลี่ทีเดียวกูน็อก อะไรวะเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ โอ้โหหัวร้อนเลยครับหัวอุ่นขึ้นมาเลยเจอโรเจอร์เมื่อกี้มึงลูฟี่อ่ะ อือ ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้ยเหี้ย เอาดิใช้ท่ามาดิ ดอทก่อนครับนี่เป็นไงสเต็ป สูดดมเข้าไปมึงนี่บึ้มอีกทีโอ้โหแม่งเลือดเด้งอีกแล้ว วางพุดดิ้งไว้ ฟันเข้าไปโอ้กูต้องจะน็อกแน่เลยมันซอยกูหมดแม็กนั่นไงกูดอทไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับแต่ชนะนะครับเกมนี้โอ้โหเรากันธงไม่ได้นี่แหละมาแล้ว ทำเพื่อทีม จบไปในเกมที่2นะครับดูผลงานดีกว่าครับตอนนี้ไม่ค่อยได้คิวนะคิดว่าเพราะว่า ยืนในธงอย่างเดียวเลย โอ้โหคิวไป2ยึดไป2นะครับก็เป็นสายก็ปกติทั่วไปนะครับไปดูเกมสุดท้ายกันดีกว่าครับ มาครับผมในเกมสุดท้ายกับด่านนี้โอ้โห ชึบยึดก่อนครับ เล่นรัดกุมหน่อยละ ผมต้องเติมเกรดหน่อยครับผมไม่ได้เติมมา2เกมแล้วนะตอนนี้จะ ทำให้มันดีหน่อย ตึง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  การเติมเกรดเป็นอะไรที่น่าเบื่อเหมือนโดนแม่ใช้ไปกรอกน้ำครับนั่นแหละอารมณ์เดียวกันนะครับก็น่าเบื่อ ว่าไงโซโล จะมันดอทอ่ะพี่ดอทได้อีกหนูนี่บึ้มไปสิ <laughs> หน้ากระจุย <laughs> มาสิมาสิ อย่างนี้ต้องแกรดพิสด้วยมั้งอุ้ยโอ้โหกูโดนอะไรเนี่ยแม่งพุ่งมาไวว่ะโอ้โห ดอทไม่ทันนะ ปล่อยแก๊สพิษระเบิดตดเข้าไปครับ ฟันเนี่ยเอาไม่ไรกูยอมรับเต็มแม็กมึงอ่ะเอาดิ กูไม่ตายหรอก วางอีกทีนึง ดอทได้เว้ยฟันเข้าไปฟันเข้าไปนี่เป็นไง <laughs> เอากูไม่ลงโซโล แล้วจบ5ธงหรือเปล่าครับคลิปกูสั้นแน่อย่างนี้โอ้ยหล่นมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยกูโดนซัดปิวหล่นมา3 2 1โอ้โหจบ5ธงครับงามๆเลยครับโอ้โหคลิปกูสั้นครับ จบแบบนี้ <laughs> โอ้ MVP ครับพี่น้อง ตัวทำเกมของจริงอะครับโอ้โห เนี่ยคิวไป0แต่กูได้ MVP นี่มันของจริงชัดๆเลยครับซีซ่าของผมโอ้โห คลิปกูสั้นแล้ว ก็จบไปครับสำหรับการรีวิวซีซ่านะครับสำหรับคลิปสั้นๆคลิปนี้ <laughs> โอ้โห มันจริงๆ โอเคผมก็คงไม่จับมันอีกต่อไปนะครับไม่ชอบเลยครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ